สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2นายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์หรือแอมมี่เดอะบอตทอมบลูส์ศิลปินและนักเคลื่อนไหวทางการเมืองพร้อมด้วยนายธนพัฒน์กาเพ็งหรือปูนเดินทางมายังศาลอาญาในฐานะจำเลยที่ 1 และ 2 เพื่อฟังคำพิพากษาหมายเลขดำอ1199/2564 ที่พนักงานอัยการคดี 5 เป็นโจทยื่นฟ้องฐานความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 มาตรา 217 ฐานวางเพลิงเผาทรัพย์และพรบคอมพิวเตอร์พ.ศ. 2550 มาตรา 14 วงเล็บ 3 จากกรณีวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 เวลากลางคืนก่อนเที่ยงจำเลยกับพวกได้บังอาจร่วมกันวางเพลิง โดยใช้น้ำมันก๊าซราดใส่และจุดเผาพระบรมรูปฉายาลักษณ์ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ซึ่งได้ประดิษฐานติดตั้งบริเวณหน้าเรือนจำกลางคลองเปรมอันเป็นทรัพย์สินของกลางของเรือนจำจนไฟได้ลุกลามไหม้พระบรมฉายาลักษณ์พร้อมโครงสร้างไม้และเหล็กและอุปกรณ์ที่ประดับจนได้รับความเสียหายทั้งสิ้น 6 รายการและค่าติดตั้ง 1 รายการรวมเป็นความเสียหายทั้งสิ้นเป็นเงิน 60,000 บาท เป็นการกระทำอันไม่สมควรล่วงละเมิดนับเป็นการแสดงอาฆาตมาตร้ายดูหมิ่นพระมหากษัตริย์ ก่อนที่ในเวลาต่อมาจำเลยได้นำเข้าและเผยแพร่สู่ระบบคอมพิวเตอร์เป็นภาพที่ไฟกำลังลุกไหม้พระบรมฉายาลักษณ์ที่ประดิษฐานติดตั้งอยู่บริเวณหน้าเรือนจำกลางคลองเปรม โดยศาลสั่งจำคุกแอมมี่จำเลยที่ 1 เป็นระยะเวลา 4 ปีในขณะที่ปูนจำเลยที่ 2 โดนโทษจำคุก 1 ปีโดยไม่รอลงอาญาเช่นกัน ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 15 มกราคม 2567 ที่ผ่านมา ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลนัดฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญคดีดำอ 1199/2564 ที่พนักงานอัยการคดีพิเศษฝ่ายคดีอาญา 5 เป็นโจทยื่นฟ้องนายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์หรือแอมมี่เดอะบอตทอมบลูส์และนายธนพัฒน์กาเพ็งแนวร่วมกลุ่มราษฎรเป็นจำเลยที่ 1 และ 2 ในความผิดฐานดูหมิ่นสถาบันตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 วางเพลิงเผาทรัพย์มาตรา 217 และพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 วงเล็บ 3 จำเลยทั้งสองให้การปฏิเสธกรณีเมื่อกลางดึกคืนวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 จำเลยกับพวกได้ร่วมกันวางเพลิงโดยใช้น้ำมันก๊าซราดใส่และจุดไฟเผาพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ซึ่งได้ประดิษฐานติดตั้งบริเวณหน้าเรือนจำกลางคลองเปรมได้รับความเสียหายนับเป็นการแสดงอาฆาตมาร้ายดูหมิ่นพระมหากษัตริย์ ต่อมาจำเลยได้นำภาพเข้าและเผยแพร่สู่ระบบคอมพิวเตอร์ในบัญชี Facebook The Bottom Blues ของจำเลยซึ่งเป็นการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตที่เปิดเป็นสาธารณะประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้จึงเป็นการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร โดยพนักงานอัยการคดีพิเศษฝ่ายคดีอาญา 5 และนายชัยอมรหรือแอมมี่กับนายธนพัฒน์จำเลยเดินทางมาศาลพร้อมทนายความและเพื่อนที่ติดตามมาให้กำลังใจอย่างใกล้ชิด ต่อมานายชัยอมรหรือแอมมี่กับนายธนพัฒน์ให้สัมภาษณ์โดยนายธนพัฒน์บอกว่าวันนี้ศาลอาญาอ่านคำสั่งว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการกระทำของเราขัดต่อหลักสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเกินขอบเขตทำให้ประชาชนจำนวนมากได้รับผลกระทบ ศาลจึงนัดฟังคำพิพากษาวันที่ 26 มีนาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา สิ่งที่เกิดขึ้นต่อให้ผิดหรือไม่ผิดต่อบทบัญญัติของตุลาการแต่เรารู้ว่าการกระทำของเราที่ทำไปเจตนารมณ์เพื่ออะไรตอนนั้นเพื่อนของเรายังอยู่ในเรือนจำสื่อถึงว่าความยุติธรรมที่เกิดขึ้นและที่เรากำลังตามหายังไม่ถึงจุดหมายสักทีการมาฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้ทำให้พอจะเห็นแนวทางแล้วว่าคำพิพากษาจะเป็นอย่างไรถือว่ามีระยะเวลาให้เตรียมตัวพอสมควรหวังว่ากระบวนการยุติธรรมจะยุติธรรมจริงๆ สิทธิการประกันตัวเป็นของเราสองคนรวมถึงเพื่อนๆที่อยู่ในเรือนจำด้วยระหว่างนี้ศาลให้เคลียร์เรื่องเรียนให้เรียบร้อยตอนแรกจะนัดฟังคำพิพากษาวันที่ 19 กุมภาพันธ์จึงขอเลื่อนไปฟังเดือนมีนาคมแทน ส่วนได้ประเมินคำพิพากษาออกมาเป็นอย่างไรนั้นนายชัยอมรหรือแอมมี่บอกว่าได้ปรึกษากับนักกฎหมายอย่างไรก็ตามคดีนี้ตนคิดว่าเป็นคดีการเมืองจึงขึ้นอยู่กับสถานการณ์แต่เราทั้งสองคนก็พร้อมที่จะมาฟังคำพิพากษาในวันที่ 26 มีนาคมนี้ นายชัยอมรบอกว่าจริงๆแล้วเราเห็นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมาก่อนแล้วจากที่สื่อมวลชนได้เผยแพร่กระบวนการ ศาลได้อ่านและอธิบายคำสั่งคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้ฟังโดยที่เราไม่ต้องชี้แจงอะไรซึ่งระหว่างนี้ตนได้วางแผนจัดการเรื่องที่เราจะต้องส่งต่อทั้งร้านอาหารเรื่องเพลงที่มีสัญญาข้อตกลงกับค่ายเพลงว่าจะต้องทำให้ทั้งหมด 15 เพลงโดยร้องและเขียนเพลงในส่วนของการเขียนเพลงนั้นเสร็จแล้วยื่นส่งให้โปรดิวเซอร์ทำต่อเพราะว่าตามสัญญาจะต้องร้องอย่างน้อยเดือนละ1เพลงตอนนี้ก็ด้วยปัญหาเรื่องส่วนตัวที่เข้ามาจึงได้ขยับเวลาการทำงานเรื่องเพลงออกไปนอกจากนี้ก็มีการวางแผนเรื่องค่าเทอมของน้องลาลาเบลลูกสาวกับไอด้าอดีตภรรยาว่าจะวางแผนกันอย่างไรและไปต่อในทิศทางไหน